สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ตาอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อนๆ พี่น้อง ทางอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็มาพบกับพี่ตาอีกแล้วนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพี่ตาสวีเดนพาแซบอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่ตาก็ไม่ได้อะไรมานำเสนอพี่น้องหรอกเจ้าค่ะ วันนี้ก็มีนำเสนอไม่ใช่ไม่นำเสนอ ลูกชิ้นฝรั่งกับซอสนะคะ แล้วก็ เราจะมีอันนี้ค่ะพี่พี่ตามไม่รู้จักชื่อเขา คล้ายๆกุ้ยช่ายบ้านเรานั่นนะแต่ไม่ใช่นะขนมอะไรยัดไส้นะแต่เป็นของ เป็นของเวียดนามค่ะเป็นของเวียดนะคะทุกคนมันเป็นแป้งกับมี หมูมีอะไรอยู่ข้างในมันเขาเรียกอะไรไม่รู้พี่ตาจำไม่ได้แล้ว คล้ายๆเขาเรียกอะไรที่เขาใส่ไส้ผักอันนั้นอ่ะ กุ้ยช่ายนั่นน่ะจะ อันนี้ค่ะเป็นแป้งด้วยนะคะเราเราได้เมนูสองเมนูค่ะวันนี้ทุกคน มาแซ่บกับพี่ตานะคะทุกคนเจ้าขา พี่ตาก็ไม่ลองรำทำเพลงนะกินน้ำอุ่น ให้มันลื่นคอหน่อยเนาะ ไม่ใช่ไวน์ไม่ใช่เหล้าไม่ใช่อะไรนะเป็นน้ำน้ำชานะคะทุกคน วันนี้ก็พี่ตาจะพามาแซ่บอันนี้ค่ะ ลูกชิ้นฝรั่งนะคะ ลูกชิ้นฝรั่งกับซอสเห็ดเนาะแล้วก็ อันนี้เป็นเป็นน้ำ น้ำซีอิ๊วหวานอะที่ว่าเขากินกับสาคูนั่นนะทุกคน มาชิม อาม อืม มีหัวมีหางตลอดนะ อร่อยพี่น้อง ขนมกุ้ยช่ายเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่ คล้ายๆกันพี่น้อง อืม พี่น้องเจ้าขา ลูกชิ้นฝรั่งนี่อิเคย่าเมืองไทยมีขายนะ ร้านอาหารอิเคย่า พี่น้องลองไปชิมดูนะคะ แถวอีเคีย อีเคียมีขาย เขาอาจจะติดป้ายเป็นรูปภาพไว้นะพี่น้องมันจะเป็นลูกชิ้นฝรั่ง พี่ตาเรียกลูกชิ้นฝรั่ง แต่ภาษาสวีเดนเขาจะเรียกว่าเซิร์ตเบิร์นล่ะ เป็นเนื้อเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นหมูผสมกัน อืม อากาศไม่ดีพี่น้อง หิมะไม่ตกกลายเป็นฝนตกแทน อืม กรอบมาก โอ้ยขอโทษขออภัยด้วย มือฝรั่งตก แซ่บนะ ลูกชิ้นฝรั่งก็อร่อยทุกคน ตามพี่ตาไปเรื่อยๆนะ จะมีเซอร์ไพรส์ พริกหวานแล้วก็ได้วะเนี่ย อืม อร่อย อีเกีย อีเกีย ภาษาไทยเขาเรียกอะไร อีเกีย อืม หรือแถวบางนาตราดเดี๋ยวเขาเรียกอะไร บางนาเหรอ ที่ภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง งง สวยหรือเปล่าครับพี่น้อง โอ้โห พี่ตากับเสื้อวันนี้ พี่ตาก็อยากเปิดคลิปเพราะๆแต่ว่าไม่รู้จะ มันเวลาพูดไปแล้วก็มันจะรัวเนาะลิ้นจะรัวเองอะ่ะ เป็นคน เวลาพูดนานๆนะติดอ่างทันทีเลยเจ้าค่ะ กลัวคนอื่นเขาแย่งพูดกลัวไม่ได้พูด ไม่ต้องเครียดนะพี่น้องเนาะ สนุกสนานกันไป อืม ต้องกินกับมันต้มนะ ดูคลิปพี่ตาเนี่ยต้องทำใจหน่อยนะทุกคน ดูเรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งอย่าว่ากันนะคะ ถ้าเหมือนคนอื่นเกินก็ มันไม่ใช่ตัวเราอ่ะเนาะ จะไปเลียนแบบคนอื่นก็ไม่ไหว คำสองคำก็กลับมาเหมือนเก่าอยู่ดีพี่น้อง เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเรา เป็นของเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดอะทุกคน อืมอร่อย ของเพื่อนให้มา เมื่อห้าร้อยปีที่แล้ว ห้าร้อยกว่าปีแล้วแหละนางซื้อมา พูดเล่น มันมีกุ้งด้วยนะ เหมือนได้กลิ่นกุ้งแห้ง อืม แซ่บลูกชิ้นฝรั่ง ใครอยู่ใกล้ๆอีเคียนะ มันจะมีลองไปชิมดูพี่น้องอร่อย ครั้งหนึ่งในชีวิต อืม อร่อยพี่น้องขา พี่น้อง พี่น้องลองไปไปอีเคียที่ที่เมืองไทยนะ พี่น้องลองไปชิมอาหารสวีเดนดูนะคะทุกคน อร่อยไหม ถูกปากไหม คอมเมนต์มาบอกพี่ตาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอาหารสวีเดนเหมือนกันค่ะ คิดว่าช่วงนี้จะมีอาหารสวีเดนเยอะ ช่วงคริสต์มาสเนาะ ไม่รู้ที่เมืองไทยเขาจะเอาออกวางออกขายไหม เป็นอาหาร อาหารจานด่วนนั่นน่ะ ที่ห้างของเขาเนาะเขาจะมีห้องอาหารเลยเฉพาะประมาณนี้ พี่น้องอยู่ไทยก็ลองไปชิมดูนะคะ อืม ชิ้นเบอเริ่มเลยออกจากปาก น่าเกลียดมากเลย อร่อยนะ สวยไม่สวยก็คอมเมนต์มาบอกนะทุกคน พี่ตาจะได้มีเพื่อนคุยมีมีกำลังใจฮะ มีกำลังใจ แล้วก็ ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ มีกำลังใจให้ทำ มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะคะทุกคนพูดพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง จะเป็นบ้าก็ไม่ใช่จะเป็นคนคนคนต้องก็ไม่เชิง รวมมันอยู่ในคนเดียวกันหมดอะ ไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่มีสาระ เหลือสามลูกกับเห็ด นี่ก็ เหลือหกชิ้นพี่น้อง อืม พี่จานั่งไม่ไม่ นั่งกระดุกกระดิกนะ คนบ้าอย่างนี้แหละคนดีเขาจะนั่ง ขนมนี่มีมีหน่อไม้กุ้งแห้งกับผักต้นหอมผักชีค่ะก็เรียกอะไรไม่รู้ นี่เป็นแป้ง พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันติดตามพี่ตาด้วยนะปักตะไคร้ให้พี่ตาด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนมีความสุข และอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยกันนะคะรักษาตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้ก็พี่ตาก็ไม่มีอะไรมากๆมายๆละไร้สาระเหมือนเคยทุกคนค่ะแต่ก็มีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ